You make me feel so.
ก่อนที่จะไปรับชมคลิปผมจะมาแนะนำแหล่งเติมเกมนะครับ ใครที่อยากเติมแบบคุ้มๆ ก็มาเติมได้ที่ RichMan Shop ร้านนี้ก็ให้บริการมานานแล้วนะครับ เชื่อถือได้ราคาถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า สี่หมื่น คน ใครที่จะเติมเกมก็ให้ไปที่ไลน์แล้วพิมพ์ว่า แอท richman shop อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ ตามที่ผมขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอเลย ก็จะมีแอดมินบริการตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึงเที่ยงคืนเลยนะ ใครที่ใช้โปรเติม สอง เท่าในเกมไปแล้ว ก็สามารถมาใช้โปรแถม สอง เท่าสำหรับการเติมครั้งแรกผ่าน RichMan Shop ได้นะครับ เพราะว่าโปรแถม สอง เท่าของ RichMan Shop จะแยกจาก double ในเกมครับ ผมจะให้ดูเทียบกันในเกมกับโปรที่เหมือนกันแลกซื้อ สองร้อยสิบ เงินในเกมจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบ บาท แต่ถ้าเติมผ่าน RichMan Shop จะเหลือแค่ เก้าร้อยห้าสิบห้า บาทเท่านั้นเองสำหรับการซื้อครั้งแรกก็จะแถม สอง เท่าเหมือนกัน ส่วนการซื้อครั้งต่อไป RichMan Shop จะแถมโบนัส สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ทุกแพ็กเกจเลยนะครับ ใครที่อยากซื้อถูกกว่าและยังได้เงินในเกมเยอะกว่าก็มาเติมเกมผ่าน RichMan Shop ครับ นอกจากเกม One Punch Man แล้ว ร้านนี้ก็ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็น พับ จี Mobile Ragnarok Call of Duty อาร์ โอ วี Dragon Raja Rohan M Goddess of Genesis Mu Origin สอง และในอนาคตก็จะมีเกมอื่นๆทยอยเข้ามาเรื่อยๆครับ แล้วถ้าบอกว่ามาจากช่อง Artistic Gamer ก็จะได้ราคาพิเศษด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผม Artistic Gamer นะครับ วันนี้ผมก็จะพาไปดูตัวละครที่จับคู่กันแล้วลงตัวแบบสุดๆนะครับ จะมีตัวอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ก็จะมีทั้งหมด สี่ คู่นะครับ คู่แรกก็จะเป็นจักรพรรดิเด็กกับฟูบุกิครับ โดยที่เราจะให้จักรพรรดิเด็กนะครับเปิดด้วย ulti ก่อนแล้วตามด้วย ulti ของฟูบุกิอีกทีนึงนะครับอันนี้ผมก็จะให้ดูตัวอย่างไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูว่า skill ของสองตัวเนี้มันทำงานร่วมกันยังไงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพามาดูที่ skill ulti ของจักรพรรดิเด็กกันก่อนนะครับ skill ulti ของจักรพรรดินะครับจะโจมตีใส่เป้าหมายหน้ากระดานสามตัวนะครับ มีโอกาสติด stun เป้าหมายหลัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็เมื่อเป้าหมายติด critical นะครับ จะติดสถานะบทขยี้สองรอบ damage ที่ได้รับเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นการทำให้ศัตรูรับ damage แรงขึ้นนั่นเองครับ มาดูที่ passive ของจักรพรรดิเด็กกันบ้างดีกว่าครับ ทุกครั้งที่จักรพรรดิเด็กเคลื่อนไหวเพื่อนในแถวเดียวกันจะเข้าสู่สถานะกระหน่ำหนึ่งรอบครับ damage สูงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นการเพิ่ม damage ให้เพื่อนแถวเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะให้ดูภาพ slow นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสถานะบทขยี้นะครับ ส่วนเพื่อนเราก็จะติดสถานะกระหน่ำนะครับ เพิ่ม damage ส่วนอันนี้ก็จะเป็นของจักรพรรดินะครับ เอฟเฟกต์ขั้นต่ำเพื่อนในทีมแต่ละรายที่ติดคีจะเพิ่มพลังงาน สอง จุด การต่อสู้ทุกสนามจะเกิดขึ้นสูงสุด สี่ ครั้ง ส่วนเอฟเฟกต์ขั้นสูงนะครับ ในรอบแรก damage ulti ของฝ่ายตนจะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไอตัวจักรพรรดินี่มันเป็นตัวเสริม damage ได้แบบขั้นเทพเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูของฝั่งฟูบุกิกันบ้างดีกว่าครับ โจมตีต่อเนื่อง ห้า ครั้งใส่ศัตรูทั้งทีม หากตนอยู่ในสถานะกระหน่ำจะฟื้นฟูค่าชีวิต ยี่สิ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ให้ไปยืนแถวเดียวกับจักรพรรดินะครับ มันจะ combo กับ passive ของจักรพรรดินะครับ เมื่อจักรพรรดิขยับตัวก็จะสร้างสถานะกระหน่ำให้กับเพื่อนแถวเดียวกันเนาะ ส่วนอันนี้จะเป็นฉาก slow นะครับ ตอนฟูโบกิใช้ ulti อันนี้เป็นตาแรกนะครับ ถ้าเป็นตาที่ฟูโบกิเลือดไม่เต็มนะครับ ก็จะได้ฟื้นฟูด้วยจากสถานะกระหน่ำของจักรพรรดิเด็กครับ การโจมตีหมู่หลายฮิตนะครับ มีโอกาสติด critical สูงมากเลยนะครับ ก็จะทำให้ไป combo กับเอฟเฟกต์ขั้นต่ำของจักรพรรดิเด็กนะครับ เมื่อเพื่อนเราโจมตีติด critical นะครับ จะทำให้เพิ่มพลังงาน สอง จุด ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการซ้ำด้วยบอลทองนะครับ ก็จะติด critical เหมือนกันทำให้เพิ่มพลังงานขึ้นมาอีก สอง จุดครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูคู่ต่อไปกันดีกว่าครับ ก็จะเป็นคู่ของอะตอมิกกับบอลทองนะครับ ก็ไม่ต้องพูดเยอะนะครับ เพราะว่าหลายคนน่าจะรู้จัก combo นี้กันดี ก็จะเป็นการฟันทั้งทีมของอะตอมิกนะครับ ซึ่งทำให้ศัตรูมีโอกาสติดสถานะบทขยี้แล้วก็ซ้ำด้วยบอลทองนะครับ บอลทองก็จะโจมตีแบบทีมเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีโอกาสติดสถานะบทขยี้เหมือนกัน ส่วน passive นะครับ เมื่อยังมีศัตรูที่ติดสถานะบทขยี้อยู่จะทำให้เพิ่ม damage โบนัส สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งมันก็เพิ่มตั้งแต่ตอนที่อะตอมิกมันฟันแล้วก็ติดสถานะบทขยี้ไปแล้วนะครับ ส่วน passive ของอะตอมิกนะครับ เมื่อตัวอุปกรณ์ในทีมเราทำการโจมตีนะครับ มันก็จะทำการไล่โจมตีศัตรู ซึ่งแน่นอนว่าตัวบอลทองก็คือสายอุปกรณ์นั่นเองครับ เดี๋ยวก็ไปดูกันที่คู่ที่สามกันดีกว่าครับ ก็จะเป็นคู่สะท้อนอย่างอซูล่ากับราชาทะเลนะครับ เรียกได้ว่าถ้ามันมาอยู่ด้วยกันเจอทีม damage นี่ damage ใส่หน้าเลยนะครับ เพราะว่า passive ของอซูล่านะครับก็คือการสะท้อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนเอฟเฟกต์ขั้นสูงของราชาทะเลลึกนะครับ การสะท้อนเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะสะท้อนตัวที่โจมตีเราหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็หลังโจมตีจบนะครับ ก็จะสะท้อนแบบทั้งทีมอีกหนึ่งรอบครับ เดี๋ยวเราไปดูคู่ต่อไปกันต่อดีกว่าครับ กับหน้ากากหวานแล้วก็บีสคิง ก็คู่นี้นิยมใช้ในบอสกิลครับ โดยจะให้หน้ากากหวานเปิดด้วย ulti ก่อนนะครับ แล้วค่อยตามด้วยบีสคิง ulti ของหน้ากากหวานนะครับ เมื่อทำการโจมตีใส่สัตว์ประหลาดหรือว่านักโทษฆ่าหัว จะทำให้ศัตรูติดสถานะรับ damage และเมื่อทีมเราทำการโจมตีใส่ศัตรูที่ติดสถานะรับ damage นะครับบีสคิงก็จะไปไล่โจมตีซ้ำ คู่นี้ผมก็แนะนำให้หาตัวที่ติดสถานะบทขยี้เข้าไปด้วยนะครับ ก็จะทำให้สร้าง damage ได้เยอะขึ้นนะครับ นอกจากสี่คู่นี้แล้วนะครับที่ลงตัวกันแบบสุดๆ เดี๋ยวผมจะพาไปดูคู่อื่นๆด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่แบบคู่นะครับ ผมจะพาไปดูแบบสามตัวสี่ตัวห้าตัวนะครับที่อยู่ด้วยกันแล้วลงตัวแบบสุดๆ จะมีตัวอะไรบ้างเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยนะครับ คู่ที่ห้าผู้ส่งสารทะเลลึกกับราชาทะเล เมื่อสองตัวนี้อยู่คู่กันจะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่การโจมตีของสองตัวนี้นะครับจะทำให้ติดสถานะกัดกร่อน ซึ่ง passive ของผู้ส่งสารนะครับจะทำให้ศัตรูที่ติดสถานะกัดกร่อนกลายเป็นติดสถานะอ่อนแอครับนอกจากนั้นนะครับราชาทะเลลึกก็ยังจับคู่กับทีมอื่นๆได้อีกนะครับ ทีมที่แนะนำก็จะเป็นราชาน่านฟ้ากับราชาใต้ดินครับ เมื่อสามตัวนี้อยู่ด้วยกันนะครับ ค่า เอช พี จะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ สามตัวนี้ก็อยู่กันคนละสายด้วยนะครับ ราชาทะเลลึกก็จะเป็นสายต่อสู้ ราชาน่านฟ้าจะเป็นสายพลัง ส่วนราชาใต้ดินจะเป็นสายอุปกรณ์ครับ ก็ให้หาเทคนิคเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะทำให้ใช้คอของราชาทะเลลึกได้ครับ แล้วก็ให้เพิ่มบีสคิงเข้าไปอีกตัวหนึ่ง จะทำให้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นบวก สิบ บเปอร์เซ็นต์ Beast King ก็จะมี skill ไล่โจมตีแบบราชาใต้ดินนะครับ ราชาน่านฟ้าจะเพิ่ม damage ให้กับทีมต้นเกมครับ ส่วนราชาทะเลลึกนะครับ ยิ่งเลือดน้อยก็จะยิ่งโจมตีแรงขึ้นครับ ก็จะไปแบกช่วง late game ส่วนตัวเทคนิคนะครับที่แนะนำให้เข้ามาเสริมก็จะเป็นฟุกเคเกาครับ ฟุกเคเกานะครับโจมตีธรรมดาก็จะติดสถานะกัดกร่อนเหมือนกับราชาทะเลลึกเลย ส่วน ulti นะครับก็จะทำให้ศัตรูติดสถานะรับ damage ก็จะไป combo กับ Beast King นะครับเมื่อทีมเราโจมตีตัวที่ติดรับ damage ก็จะทำให้ Beast King ไล่โจมตี ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าคุณสมบัติของโซ่เขียว ต้องเอาตัวละครลงทีมให้ครบนะครับถึงจะแสดงผล ถ้ามีตัวละครครบนะครับตามคุณสมบัติที่มันกำหนดไว้ มันจะเพิ่มแค่ค่าพลังโดยรวมนะครับแต่มันจะไม่เกิดผลของคุณสมบัติพวกนี้นะ มาต่อกันที่ฟุกเคเกาดีกว่าครับ ก็จะจับคู่กับด็อกเตอร์จีนัทครับ ส่วนด็อกเตอร์จีนัทนะครับจะจับคู่กับอาซูล่าคาบูโตะครับ บวกพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ตัวของอาซูล่านะครับจะเป็นตัวสะท้อน ส่วนด็อกเตอร์จีนัทนะครับจะเป็นตัวฮิวเลือด มันจะทำให้อาซูล่านะครับยืนสะท้อนได้นานขึ้น ส่วน skill สองของคาบูโตะนะครับจะทำให้ศัตรูติดสถานะรับ damage ที่จะเป็นรูปกระดูกหักครับ ส่วน passive ของฟุกเคเกานะครับจะทำให้ศัตรูที่ติดสถานะรับ damage ติดสถานะอ่อนแอครับ ที่เหลือก็ให้ไปหาสายพลังกับสายอุปกรณ์เข้าทีมนะครับของดรจีนัทก็จะทำงานครับ ไปที่คาบูโตะกันบ้างครับว่าไปจับคู่กับทีมอะไรได้บ้าง ก็จะเป็นทีมบ้านวิวัฒนาการนะครับ ก็จะมีบีสคิงกอริลลาไซบอร์กแล้วก็ยุงครับ เมื่อมีตัวพวกนี้อยู่ในทีมนะครับ จะทำให้เพิ่มค่า เอช พี บวก สิบเปอร์เซ็นต์โดยที่ passive ของ Gorilla Cyborg นะครับ ถ้ามีสายต่อสู้อยู่ในทีม ทุกๆหนึ่งตัวนะครับ จะลด damage ที่ได้รับลง สิบเปอร์เซ็นต์สูงสุด สาม ชั้นนะครับอซูล่าคาบูโตะกับบีสคิงจะเป็นสายต่อสู้นะครับ ก็จะช่วยลด damage ให้กับกอริลลาไซบอร์กไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ skill ulti ของคาบูโตะจะทำให้ศัตรูติดสถานะรับ damage ก็จะไป combo กับ passive ไล่ตีของบีสคิงครับ ส่วนตัวยุงก็จะเป็นสายพลังนะครับ คอย support เพื่อน คอยเพิ่มเลือดให้เพื่อน และยังสามารถเรียกเพื่อนที่ต่อสู้แพ้ไปกลับมาลงสนามได้ด้วยเลือด หกสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ แต่ก็ต้องไปหาสายเทคนิคกับอุปกรณ์มาด้วยนะครับ คอถึงจะใช้งานได้ สายเทคนิคที่แนะนำก็จะเป็นด็อกเตอร์จีนัทนะครับ เมื่ออยู่คู่กับคาบูโตะพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ก็เป็นทีมถึกสะท้อนฮิวเลือดที่ลงตัวกันแบบสุดๆเลยนะครับ ส่วนตัวต่อไปจะเป็นปุริปุริซันเนอร์นะครับ จับคู่กับแทงท็อปมาสเตอร์แล้วก็ดาร์กชายนะครับสามตัวนี้อยู่ด้วยกันก็จะได้ค่า เอช พี เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ สามตัวนี้ถึกมากๆนะครับ แล้วก็นอกจากถึกแล้วยังโจมตีแรงมากๆด้วยแทงท็อปนะครับจะโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือด ยิ่งเลือดเยอะก็จะโจมตีแรง และยังสามารถกางโล่ทนทานให้กับตัวเองและเพื่อนในทีมแถวเดียวกันด้วย ส่วนดาร์กชายนะครับก็จะมีสถานะต้านทาน รับ damage แล้วก็แชร์ damage กับเพื่อนครับ ก็คือทำให้ศัตรูรับ damage มากขึ้น และทำให้ทีมเรารับ damage น้อยลงครับ ส่วนปุริปุริซันเนอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะโจมตีใส่ศัตรูแถวหลังนะครับด้วย damage ที่รุนแรง แล้วก็ทำให้ศัตรูติดสถานะอ่อนแอนะครับลด damage ลงนั่นเอง ตัวต่อไปก็จะเป็นอะตอมิกจับคู่กับ อี ไอ อังเพิ่มค่า เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่อ สอง ตัวนี้จับคู่กับโซนิกก็จะเพิ่มพลังโจมตีอีก สิบเปอร์เซ็นต์ สาม ตัวนี้ก็สร้างสถานะบทขยี้ได้เหมือนกันหมดเลยครับ ตัวโซนิกนะครับมันจะเน้นโจมตีใส่ตัวที่ติดสถานะบทขยี้ด้วย damage ที่รุนแรงนะครับ และเมื่อทีมเราตีตัวที่ติดสถานะบทขยี้ อีไออังมันจะติดสถานะกระหน่ำครับ เพิ่มพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับการโจมตีครั้งต่อไป และเมื่อสายอุปกรณ์ทำการโจมตีนะครับอะตอมิกก็จะทำการไล่โจมตีตัวนั้นซ้ำอีกทีหนึ่งโซนิกกับอีไออังก็เป็นสายอุปกรณ์ครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับการจับคู่ตัวไหนเข้ากันบ้างตัวไหนเกิดมาเพื่อคู่กันนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม และเพื่อนๆใช้คู่ไหนกันอยู่ แล้วมีคู่ไหนที่ผมพลาดไปก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ